สวัสดีเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับเกม Where Winds Meet นะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมจะมาหาวิชาใหม่กันอีกแล้วครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาวิชา ฝ่ามืออรหันต์นะครับท่านผู้ชม ซึ่งวิชานี้ก็น่าจะโอเคพอสมควรไว้ทำ damage ได้อยู่นะท่านผู้ชม มันเป็น damage area ด้วย damage หมู่ซึ่งจุดที่เราจะมารับ quest ก็คือตรงนี้เลยครับ อยู่ทางตอนเหนือของ map ไอชินชีอ่ะ เนี่ยครับตรงนี้เราก็ติ๊กมาเลยแล้วก็เดี๋ยวก็วิ่งไปตามครับ วิ่งไปตามพิกัดที่เราระบุไว้ไปครับ เดี๋ยวเราไปคุย quest กัน เดี๋ยวมาแรงผมค่อยมาเก็บเอานอกรอบเอานะท่านผู้ชม เน้นทำ quest เพื่อนๆดูโอเค
Is hatred still haunting this place?
นี่จะ เป็น นักบวชนะท่านผู้ชม
What do you bear hatred for?
นักบวชกลางคืนเหรอในดรีม นักบวชแห่งความฝันนะ
Fire.
โอเค เดี๋ยวเรากดคุยกับเขาไปเลยครับ
Why? A great I don't believe in any of that.
เพื่อที่ จะรับ quest มา
Then traveler.
โอเคครับ จากนั้นเขาก็จะขึ้นพิกัดให้เรามา3จุดนะที่เราต้องไปเดิน quest นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดนี้ก่อนก็ได้ครับ จุดแรก โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปครับ80 เมตร ไม่ไกลครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ โอ้ยพ้น เอา เมาแล้วโอเคกด F ไปเลยครับ มองไม่เห็นว่าตัวละครเรามันทำอะไรมันหันหลังให้กล้องอยู่ท่านผู้ชม โอเคครับ ตรงนี้เรียบร้อย ต่อไปก็จุดนี้ต่อ นู่นครับ160 กว่าเมตร ตรงนี้ใกล้กว่าเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม อู้เหินไป โอเค ตรงนี้ มาเส้นไหว้อะไรสักอย่างท่านผู้ชม ไหว้ผีไหมเนี่ย ธูปกี่ดอกมองไม่เห็น อ๋อ ธูป3ดอกน่าจะไม่ใช่ผีละมั้ง โอเคเราว่าไปเรียบร้อยครับ ต่อไปไปจุดสุดท้ายของเรากันเลยท่านผู้ชม ไม่ไกลครับตรงนี้ นี่โชว์วิชาครับ โอเคครับกด F ไปเลย แต่ไอ้นี่น่าจะเกี่ยวกับผีท่านผู้ชมมีโลงศพด้วย แล้วนกอะไรมาบินอยู่ด้วยเนี่ย โอเคครับเรียบร้อย แล้วก็กลับไปคุยกับนักบวชต่อเลย
Dream.
A dream, please.
โอเค ตัดเข้ามา cutscene ฉากมาตอนค่ำแล้วท่านผู้ชม
You're awake, traveler. They're on their way.
โอเคครับ เขาบอกให้เราเดินตามทางไป ผมเดินช้าไม่เป็นมันเดินยังไงวะเดินช้าเนี่ย มันกดอะไรได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเดินตามไปก่อนอ๋อนี่ไงมีอะไรโผล่มาให้เราแล้วท่านผู้ชม
Master.
โอเคคุยไปครับ
These are the but on this path.
Please hold the lantern for us.
พวกนี้น่าจะเป็นผู้นำทางวิญญาณไหมโอเค กดเก็บโคมไฟนี่มาก่อนครับท่านผู้ชม โอ เค
Sacred host,
แล้วเราก็เดินตามกระบวนเขาไปครับ
return! All beings of the six realms shall go beyond! Now!
อันนี้เรานำทางวิญญาณหรือคนวะเนี่ย น่าจะคนใช่ไหมพวกนี้ <laughs> คงไม่ใช่ผีเนาะ โอเคครับ เมื่อเราเดินมาเรื่อยๆเหมือนมันจะตัด
The lanterns are all home.
ฉากมาที่โลกวิญญาณเลยนะท่านผู้ชม เหมือน เราจะ
Should Father be home by now?
มีวิญญาณมาด้วยเห็นไหม
Shall we go to the temple to find him?
นำทางให้ดวงวิญญาณแน่เลย
My love, the baby is coming soon.
โอ้ นี่ผีใช่ไหมผีทั้งนั้นใช่ ไหม
I've written the sutras 100 times for your smooth delivery.
แต่ดีผีไม่น่ากลัวท่านผู้ชม โอเคเราเดินตามก็ไปอย่างเดียวครับตรงนี้
Don't worry. I'm good for nothing but reading and writing. But I'll protect you both with these hands.
Where have you been fooling around? I got you a good sign of fortune, but you won't even bother paying the tribute. You'll make me worry until the day I die, won't you?
โอเค ระหว่างทางเขาก็
I won't begin. You'll come home right after lighting the incense.
พูดอะไรไป เรื่อยนะท่านผู้ชม ดูดิโบกมือทักทาย เราต้องทำเป็นไม่เห็นครับ เดี๋ยวเขาจะตามกลับบ้านเรา
Master, those are...
โอเค
The people the villagers cared about most,
โอ้ เดิน ช้าจังวะสับ100 เมตรได้ไหมเนี่ย
but would never meet again. They remember these people on the path beyond.
โอเคเดินไปครับ โอ้โห ยิ่งลึกหมอกยิ่งหนานะเนี่ย
Thousand.
โอ้โห ตรงนี้ยังร้อนนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่น่าจะดวงวิญญาณทั้งหมดเลยใช่ไหม โอเค พอเราเดินมาจนสุดมันก็จะมาจบตรงนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ดูเหมือนเขาจะให้เราไปคุย quest ต่อได้แล้วท่านผู้ชม
A sincere heart brings miracles.
โอ้ ค่อยๆแทรกวิญญาณเข้าไป
Now,
โอ้ดูบรรยากาศ
Chen from the east of the village prays for the safety of his wife and child.
ร้อนมากครับ โอเคไปครับเดี๋ยวเราทำกันต่อ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเรารอก็ทำพิธีเสร็จไปสักพักใช่ไหมเราก็ กลับมาคุยกับ
This
พระ
is
But among the countless
คนนี้เลยท่านผู้ชม
for this, whether divine.
ตรงนั้นอาจจะนานหน่อยนะตอนก็ทำพิธีอ่ะเราก็ยืนดูอย่างเดียวท่านผู้ชมจากนั้นเดี๋ยวก็เก็บไอ้นี่เดินต่อไปครับ
Be careful, traveler.
ผู้นำทางแห่งความตาย
The wind grows hotter
โอเค quest นี้ มันก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมแต่ว่ามัน
as we go deeper. I remember
นาน คือว่ามันนานรอกว่าพิธีนู่นจะเสร็จพิธี
the day before the fire fell,
นี่จะเสร็จกว่าจะเดินไปถึง
Miao Shan called out from beyond the village.
มันจะนานตรงนี้อาจจะ เบื่อเบื่อนิดนึงเดี๋ยวผมก็อาจ จะตัด
Some broke free from their obsessions
ไอ้สั้นๆเอาแค่จุดที่ว่าเราต้องไปคุยกับตัวไหนอะไรยังไงก็พอนะท่านผู้ชม
and followed him. Those who remain
ส่วนในเนื้อเรื่องเพื่อนๆอยาก
wind.
รู้ว่าเขาคุยอะไรกันก็เดี๋ยวลองมาเดิน quest กันดูเนาะ โอเคครับเมื่อเราเดินมาถึงจุดนี้เราก็ทำการ ปักอันนี้ได้เลยท่านผู้ชมปักโคมไฟไว้เลย โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาคุย quest กับตาผู้เฒ่าคนนี้
Ah, traveler, they were upset. All call.
โอเคครับมันก็จะตัดไปฉากต่อไปเลยนะท่านผู้ชมนี่
All things flow,
คือเราต้องเดินฝ่าตรงนี้ไปนะท่านผู้ชมไปยังจุดหมายที่เขาบอกพิกัดไว้
never still.
ซึ่งตรงนี้เราก็จะวิ่งไม่ได้นะเราก็ต้องเดินเรื่อยๆนะ
Form to void,
ท่านผู้ชม
void to form.
พวกนี้ดวงวิญญาณมันจะ
The wheel grinds on.
ค่อยๆสลายไปแล้ว ระหว่างนั้นเขาก็จะพร่ำสาธยายไปเรื่อยของเขานะตัวพระ โอเคเดินไปครับ โอเคระหว่างเดินมารู้สึกว่าวิญญาณก็ค่อยๆสลายไปนะท่านผู้ชมยิ่งใกล้จุดนี้ก็ วิญญาณสลายไปแทบจะหมดแล้ว โอเค เราวิ่งมาถึงแล้วท่านผู้ชม จากนั้นเราก็วิ่งมาคุยกับพระคนนี้ต่อเลยท่านผู้ชมครับ
The fire, man.
โอเคจากนั้นเขาก็ให้เราวิ่งกลับมา ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปครับ180 เมตรไม่ไกลท่านผู้ชม เราต้องเก็บไอ้นี้ด้วยไหมเนี่ย ไอ้ดวงวิญญาณนี้ต้องเก็บด้วยไหมไม่ต้องใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปดู โอ้ คุยกับเขาต่อ
Thank you for light.
เลยครับ
These are the
Really, you think?
<sighs>
นี่จากนี้เขาก็ให้เรามาที่ป้ายหลุมศพตรงนี้นะแล้วก็กด เดิน quest ไปโอเคตอนนี้ก็ตัดเข้า cutscene เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้วิวค่อนข้างดีเลย
He's awake, finally.
โอเคครับท่านผู้ชมเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ guardian palm มาแล้วฝ่ามืออรหันต์หรือว่าฝ่ามือยูไลท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะดูหน่อยว่าเอามาแทนวิชาไหนดี อันนี้เป็นวิชาอะไร เอาหมัดเมาเราใช้คู่กับไฟ โอเคเดี๋ยวผมเอามาไว้ในสล็อตนี้ก็แล้วกัน ไว้ลองใช้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมค่อยมาจัดเรียน skill ใหม่อีกทีนึงท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวลองใช้ดูซิเฮ้ยตรงนี้มีอันนี้นี่ว่า โอเคขอยิงสอยก่อน โอเคยังเหลืออีกหนึ่งสาย โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวลองใช้ฝ่ามือยูไลดูหน่อยท่านผู้ชม โอ้ยนี่มันในนี่นี่ว่า นี่ครับนี่โอเค ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว quest มันก็ไม่ได้ยากนะท่านผู้ชมแค่มันจุกจิกนิดนึง โอเคนี่เขาให้เราคุยต่อ เดี๋ยวลองคุยดูครับท่านผู้ชม
Oh my, young one. I was... We're monks hired by a nearby... We just arrived. Strange, though. Hey, young one.
โอเค mission complete เรียบร้อยครับ ได้ฝ่ามือยูไลมาตามต้องการ นี่มันศิษย์สำนักเส้าหลินแน่เลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปหาอีกสักวิชาหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่าเป็นวิชาอะไรดีที่น่าสนใจผมจะทำ EP หนึ่งสัก2วิชาท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำ quest หลักต่อ โอเค นี่ผมเอา มาใส่สล็อตนี้ แทนขโมยดีกว่าไหมโอเค วิชาที่น่าสนใจสำหรับผม อันนี้คือ ผมไม่รู้ว่าเขาเน้นเล่นอะไรกันนะแต่ว่าอันนี้ผมจะเน้นทำที่ผมอยากเล่นอ่ะ อันนี้จะเป็น area damage นะ damage วงกว้างพวกนี้ อีกวิชาหนึ่งก็จะเป็นนี่ Flaming Meter ม้าไฟ วิชาม้าไฟอย่างเท่ แต่วิชานี้มันก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมมันอยู่คล้ายๆ เซียนยุทธในเรื่องสัพพยุทธทะลุฟ้าเลยท่านผู้ชมเท่ดีผมก็อยากได้นะแต่ไม่รู้มันจะดีไหมแต่ต้องลองดู โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับไปไคเฟิงนะท่านผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเอาวิชา ที่ว่าชื่ออะไรโกบลินหรือว่าวิชาจี้จุดอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมซึ่งมันเท่ดีท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอ warp กลับมาไคเฟิงก่อนครับ เพราะจุด save ตรงที่ว่าไปเอา skill นี้ผมยังไม่ได้เปิด map นะเดี๋ยวผมก็จะไปเปิด map ก่อนโอเคครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งมาบริเวณนี้ก่อน ส่วนจุดที่ผม mark นี่นั่นก็คือจุดที่เราจะไปเจอ quest นะท่านผู้ชม โอเคตรงนี้ ระหว่างทางเราแวะเปิดก่อนเลยครับ ตอนนี้ในเมืองไคเฟิงผมยังใช้อันนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม ยังใช้วิชาตัวเบาขั้นสูงไม่ได้นะเพราะว่าผมยังเดิน quest ไม่ได้ถึงไหนเลยมันก็เลยยังไม่เราใช้โอเค ไปครับ โอเคแวะเปิดจุด save ก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปตามจุดที่ผม mark ไปนะท่านผู้ชมโอ้ยอันนี้ค่อยแอบฟังด้วยอ่ะ พวกนี้พวกไหนวะ โอเคแอบฟังไปก่อนครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่จุดที่ mark ก่อน ผม mark ถูกจุดไหมวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอวิ่งแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย มีกล่องตรงนี้ นี่ มันจะขึ้นรูปล่มมาท่านผู้ชม โอเคเราก็ปล่อยให้มันไปตามเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชม โอเคคุยครับ เรียบร้อยไหมคุยนานจัง Give your hand โอเคคุยต่อ โอเคครับตรงนี้15 เมตร ขอเราคุยกับตัวนี้ นี่จี้จุดหมู่ท่านผู้ชมเรียบร้อย น่าจะได้วิชามาแล้วเว้ย quest นี้ง่ายนะ อ้าว เราก็โดนจี้จุดว่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นจอมยุทธจากไหนอะใช้วิชาจี้จุดดัชนีด้วย เอาเวรและไอ้นู่นจุดคลาย ได้คุยนานด้วยนะผมขอเร่งหน่อยท่านผู้ชม โอเค อันนี้เหมือนเขาจะ คุยกันเรื่อยเปื่อยนะท่านผู้ชม นี่ไงได้มาแล้ว นี่วิชาจี้จุดที่ผมอยากได้เพิ่มเติมมา เอามาใช้แทนจี้จุดนี้ได้ไหมวะ น่าจะได้นะอันนี้มันเป็นจี้จุดเดี่ยว อันนี้จะเป็นหมู่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมสลับก่อนได้มาลองใช้ก่อนท่านผู้ชม โอเค เอ้ยทำไมออร่าไม่ขึ้นเหมือนในคลิปวะ มันไม่ขึ้นเหมือนในคลิปว่ะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้กับบอสดูก็ได้ครับท่านผู้ชม โอเคมาตรงบอสนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม นี่บอสตัวผู้หญิงผมชอบมาสู้กับบอสตัวนี้นะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราวับไปเลยเดี๋ยวเราทดลองสู้บอสให้ดูเลย โอเคครับจากนั้นเราก็คุยตรงนี้ โอเคครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลอง skill กัน กับบอสนะท่านผู้ชม โอเคผมว่าไอ อาวุธผมก็ใช้เหมือนเดิมตามที่ผมเล่นอยู่นะท่านผู้ชมก็คือกระบี่ กับล่มแต่บางครั้งผมก็เล่นกระบี่หอกนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเน้นใช้ท่าดู damage พวกนี้นะไอ damage skill ที่เราเพิ่งได้มา โอเคเดี๋ยวผมขอเอา buff พิษก่อน ไปครับ ลบ ฟันส่วนหนึ่งที่ ลบ <coughs> ลบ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 โอเคหมัดอรหันต์มาเลยครับ โอ้ย900กว่าอยู่นะท่านผู้ชม หมัดอรหันต์เรา โอเค รอมัน cooldown แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม โอเคไป โอเคมันจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่เราสกัดจุด ไอ้ท่านี้ไม่ใช่นะไอ้ท่ายิงลูกสายฟ้าที่ว่ามันจะให้เราสกัดจุด โอเคลองท่าฝ่ามือหลานไหมโอเคเอ้ยเมื่อกี้มีเลขเราโดน damage ที่บ่า โอเคนี่สวนไปครับ เดี๋ยวรอเขาใช้ท่ายิงลูกไฟดูท่านผู้ชม ยิงลูกสายฟ้าที่ว่ามันจะให้เราใช้วิชาสกัดจุดในการขัดขวาง skill ของบอสนะท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ยอุ้ย ขออันนี้ทีนึงก่อน ฮิวครับฮิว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  เอ้ยไอ้ท่านี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมลองสกัดดู เอาฝ่ามือหลานไปก่อนครับ ดูสกัดจุดสิ อ๋อไม่ได้ว่ะ มันต้อง ใช้กับไอ้มอนหมู่ใช่ไหม น่าจะต้องใช้กับมอนหมู่ท่านผู้ชม ลองเดียวดูอ๋อเดียวเราไม่ได้ใส่มันนี่หว่า โอเคเดี๋ยวไปลองกับไอ้ เคลียร์มอนที่ฐานก็ได้ท่านผู้ชมถ้าอย่างนั้น โอเค ได้ปลอกแขนใหม่มา โอเคปลอกแขนที่เราใส่ออฟเริ่มต้นดีกว่าอันก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ โอเคเดี๋ยวผมจะว่าไปตรงเคลียร์ฐานนะท่านผู้ชมลองใช้ skill สกัดจุดหมู่ โอเคตรงนี้ใกล้ๆเดี๋ยวผมขอวิ่งไปสักครู่ครับ โอเควับมาข้างบนก่อนไหมโอเคมาแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันครับท่านผู้ชม แต่ มันใช้ได้กับมอนธรรมดา skill นี้ เห็นไหมพอไอ้นี่เป็นมอนธรรมดาเดี่ยวๆมันสามารถใช้ได้นะแต่กับบอสใช้ไม่ได้ สงสัยน่าจะห้ามกับบอสไว้ท่านผู้ชม โอเคตรงนี้ขอธนูไฟไปเลยแล้วกัน โอ้ยังมาถึงนี่เลยอ่ะ แจม โอเคเดี๋ยวลองสกัดแบบหมู่ดูครับท่านผู้ชม นั่นไง ฝ่ามืออรหันต์ โอ เคตามด้วยวิชา หมัดเมา หมัดเมาพ่นไฟด้วย นี่วิชาหมัดเมา ผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะหมัดเมาท่านผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ วิธีเอามาก็ไม่ยากครับท่านผู้ชม โอเคอันนี้เราเคลมไปเลย ได้ของไม่ดี โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม โอเคก็เดี๋ยว EP นี้ก็ หลักๆก็มาเอาวิชาเพิ่มนะวิชาหมัดอรหันต์กับ สกัดจุดหมู่ก็ประมาณนี้ครับก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจผมได้ง่ายๆนะเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมนะครับแล้วไว้มาพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ